สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่ก็จะมา reaction Overlord หรือจอมมารพิชิตโลกนะครับใน EP ที่ 10 เท่าไหร่วะ 12 แล้วเนาะหรือตอนที่ 12แล้วนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ไอ้นั้นเข้าไปหา World Item อะไรประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ได้มีการคุยกับอเบโดอะไรต่างๆนานาแล้วก็เราก็ได้รู้ว่าแม่งชาวเทียแม่งโคตรโหดโคตรเก่ง อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันเก่งยังไงนะแต่แบบ ดูจากการต่อสู้ที่เห็นผ่านๆมาก็ โหดโหดใช้ได้เข้าไปแบบแม่งรุมกระทืบนักผจญภัยอะไรต่างๆนานาเนาะแล้วก็ฟังจากคำพูดที่แบบว่าคนที่สามารถสู้ด้วยกับชาวเทียหนึ่งๆได้ก็มีแค่ ไอเท่านั้นอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบ นี่ก็น่ากังวลเหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะไอ้น่าจะหาวิธีรับมือได้เว้ยเพราะไอ้บอกว่าการต่อสู้มันได้สิ้นสุดลงแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งไม่รู้มันจะทำยังไงนะแต่ก็อยากเห็นเหมือนกันโอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับจะไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม โอ้
ハウラ、
คัมภีร์เซียนเหรอ
マー周囲の偵察に入れ。敵の数が同数以上である場合は即座にナザリックまで撤退せよ。
อ๋อให้ถอยเลยถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ
私の計画の一環なのだから。お前たちに預けた参加者食図と強欲と無欲は
โอ้แขนนี่โคตรเท่
ナザリックの秘宝であるワールドアイテムだ。場合によってはお前たちの命より大切だと知れ。
<laughs> สำคัญกว่าชีวิตพวกเองอีกนะโอ้โหไอเทมมันขนาดนั้นเลยเนาะ
やはりシャルティアを精神支配したワールドアイテム保有者はいないか。
ยังหาไม่เจอเหรอ
どうなっているんだ。
ただいま戻りました。
ตอนที่12วาลคือ อะไรวะคีรีสีเลือดอะไรสักอย่างวะ
なぜアインズ様をお一人で行かせたのですか？
アインズ様のお決めになったことよ。
นั่นแหละครับการตัดสินใจของบอสเรา
罠があればしもべがおとりになればいい。敵の伏兵なぞ守護者全員でかかればよいだけのこと。ではなぜアインズ様を行かせたのですか？
โอ้คนนี้แม่งโคตร
アインズ様がエランケルに向かう際に守護者を友としないことをあれほど拒絶したあなたが、なぜ今回は頭を縦に振ったのですか？
เป็นห่วงท่านไอซ์เรา ก็ไม่ได้พยักหน้าง่ายได้หรอก
ご自身でシャルティアを倒すとおっしゃったからよ。本気の意志がそこにはあったわ。その意志を貫こうとしている時に、あれ以上横からぐだぐだ言う気はなかったわ。
โอ้
アイン様は約束してくださった。この地に必ず戻ると。
理性ではなく感情で判断するとは。
โอ้ไอ้เหี้ยคำนี้ไปแม่งช็อต feel หมดเลย
その身に危険が生じるのであれば、その排除こそが私たちの役目。命を奪われようと行動すべきでしょう。
โอ้ไม่ใช่แม่งโคตรภักดีไอเนี่ย
私の部下を動か私を呼び戻すと同時にここに来るよう言明したのは。
อ๋อไม่ให้มึงไปช่วย
これでアインズ様がお亡くなりになったら、あなたはどうやってその責任を取るというのです。
โอ้เออ อันนี้แม่งโคตรมองในความเป็นจริงอะนะต้องยอมรับมันเลยว่ะ
アインズ様はお戻りになるわ。
その保証がどこにある。
อุ้ย มันเริ่มหัวร้อนละ
主人を信じなさい。た者としての務めよ。
อุ้ยเอาเจอคำนี้ไปแม่งมึงก็เถียงไม่ออกเหมือนกัน
アインズ様にもしものことがあったら、あなたには守護者統括の地位を降りてもらいます。
เออถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่แฟร์ๆดีเนาะ
いいでしょう。アインズ様の勝算はどの程度と判断するかしら。
3対7。
ฮะ3-7โอ้30%
ならば刮目してみましょう。
แต่ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ได้ต่ำมากนะ แต่ถ้าพูดถึงก็หมายความว่าเจ้าเทียมแม่งโคตรตึงอ่ะโอ้โห
仲間を探すべくアインズールゴウンの名を轟かせる。その手段は選ばないつもりだった。どこの誰か知らないが、必ず始末してやるからな。
จริงจริงทำให้เขาเดือดร้อนกันหมดเลย
アインズールゴウンに喧嘩を売ってそのままで済むと思うなよ。
โอ้โห มึงหาเรื่องผิดคนแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ยเนาะ
アウラとマーレは丸め込めたが、アルベドは俺の大嘘に気づいてるだろうな。
อ๋อ
本当に博打だと思わないか、シャルティア。復活できるかどうかもわからないのに、生死をかけた戦いをしようというのだからな。
私がシャルティアを殺します。
見たくないんだよ、
โอ
お前たちが殺し合う姿を。
้ เออว่ะเออเนาะมันก็เป็นภาพบาดตาเหมือนกันมันแบบลูกน้องตัวเองมาฆ่ากันแกล้งกันอย่างเงี้ยเนาะ
私はアインズールゴウン。敗北はありえない。ボディ・オブ・イファルジェント・ベリル。やはりそうか。完全な敵対行動とみなさない限りは戦闘準備にすら入らない。まるでゲームだな。
อ๋อ เออใช่เหมือนเกมเลยคือถ้าเรายังไม่เข้าไปในอาณาเขตของมันเลยแบบเรายังไม่ได้โจมตีใส่มันมันก็จะไม่โจมตีเรา
フライ、ブレス・オブ・マジック・キャスター、
อ๋อฮะ
インフィニティ・ウォール。
อ๋อกำลัง buff ตัวเองอยู่เนาะเข้าใจเข้าใจเหมือนในเกมที่เราเล่นกันนั่นแหละ
フォールスデータライフ、シースルー、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
パラノーマルイントゥイション、
มึง buff เยอะไปแล้ววะไอ้เหี้ยมึงกลัวตายกันนั้นเลยวะ
グレーターレジスタンス、マント・オブ・カオス、インドミタビリティ、
โอ้มึงกะจะให้เขายิงไม่เข้าเลยเหรอ
ペネトレートアップ、グレーターマジックシールド、マナエッセンス、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไป 10กว่าวิมึงยังไม่เสร็จอีก
トリプレットマキシマイズマジック、エクス。
โอ้ ในตอนนี้ไอใช้ buff ไปกี่ buff ใครนับได้ก็คอมเมนต์นะใครที่เคยดูมาแล้วนับให้หน่อย
さあ行くぞ。
โอ้
あれは超位魔法だよ。
ระดับสุดยอดเนาะ
より上の魔法だよね。
อ๋อเหนือกว่าระดับ10แสดงว่าไอ้แม่งใช้ได้เยอะกว่าระดับ10
MP は消費しないが、連射が効かない超位魔法を最初に出すとは思い切った戦術だ。伏兵はなしか。
ไม่มีดักซุ่มอยู่ที่เดาไว้เนาะ
まったく何が何だか。
จริง
モモンガお兄ちゃん、時間を設定するよ。
เสียงนาฬิกาปลุกอะ
なんでこの時計はボイスをカットできないのかな。
行くか。超位魔法
Fallen down โอ้ยยิ่งใหญ่ยังวะ วิ่งเลยโอ้โห หลุมกว้างเหมือนกันนะ ระยะก็น่าจะหลักร้อยเมตรอยู่ถ้าโดนเนี้ย
アインズ様、
เอาชาเทียเหรอ
かったですよ。
เกาะเอามาจากไหน
つまらないプレゼントだが気に入ってくれたか。
คงจะชอบอยู่มั้ง
これほど
ทำไมเกาะนี่มันเหมือนแบบเกาะแบบกันดั้มแปลกๆวะ
殺さなくてはならないなんて。
なぜ私を様と呼ぶんだ。
เออใช่ทำไมถึงเรียกว่าท่านอยู่
お前の今の主人は誰だ。
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมาก
私はなぜアインズ様と戦う。
เอ้า อ้าวงงกับตัวเองเหมือนกันทำไมกูถึงสู้กับเจ้านายกูวะ
攻撃されたから。攻撃されたからには全力で滅ぼす必要がある。
โดนตั้งค่ามันเป็นอย่างนั้นนะใครโจมตีก็โจมตีกลับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
了解した。
どうされたのですか、アインズ様。そんな様子で私に勝てるのですか。
アインズールゴウンに敗北はない。
โอ้มั่นใจจัดเลย
お前は私の前にひれ伏すのだ。
それは恐ろしい。
เฮ้ย
危ないぞ。
อะไรแท็บเหรอโอ้
そこはトリプレットマキシマイズマジック。
ทิสเมสเมสเมจิก เอาให้เขากลับระเบิดนั่นแหละ
グラビティメイルストローム。
ボールオブスト
แม่งเหมือนนารูโตะเลย
オールドオブリム。
คอมโบเวท โดนไปดิ
シャルティア、言うのを忘れていたよ。罠を仕掛けさせてもらった。
เอาเรียบร้อยแล้ว
空中にも罠を仕掛けられているのでしょう。
仕掛けた地雷の魔法はあれだけだ。MP を無駄遣いして効果が期待できない魔法に回せる余裕なんてない。
さすがはアインズ様。単なる突進では距離すら詰めさせてもらえないとは。
うんจริง
マジックキャスターであるアインズ様の強さは MP に依存したもの。
ก็จริงจุดแข็งของ
ポイトランス
caster คือมานาเนาะ
相手にダメージを与えるとその量に応じて。
มันทำไมมันโกงจังวะ
おかわいそうなアインズ様。寂しくもお一人で私と戦わな
โอ้โหแม่งพูดกับหัวหน้ามึงอย่างนี้
マナエッセンス。
本当に膨大な量のMP。
โอ้โหแม่งพลังเวทเยอะชิบหาย เป็นภูเขาแล้วมั้งเนี่ย
資料系統に特化したアインズ様は私にとって強敵とはなり得ない。
บางศัพท์มันแบบเป็น MMORPG เกินอ่ะไม่เข้าใจไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะ
まずは長期戦準備の回復を。リジェネート。
グラビティメイルストローム。
เออไปแรงโน้มถ่วง
グレーターテレポーテーション。
เฮ้ยมันกับดักเหรอ
ディレイテレポーテーション。
ティングマスターマイン。
เฮ้ยหลบทันอยู่ว่ะ
アストラルスマイト。
โอ้โห
サウザンドボーンランス。
ท่าเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเหรอ
グレーターテレポーテーション。
โอ้
逃がすか。
頭上衝撃盾。
โอ้ยมันทำไมมันสู้กันเดือดจังวะ
こんなスキルを私が持っていると知っていましたか？
見たことがないな。
これの名は正常投擲槍と言います。
หอกแห่งการชำระ อู้ล็อกเป้าด้วยเหรอ
さすがは神聖属性を持つ魔法扱いの武器。
ไอ้แพ้ทางเต็มๆอย่างนั้นก็
リアリティスラッシュ。
เออ เฮ้ยเฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ย
何をした。
これもスキルなんですよ。
skill บ้า skill บอลอะไรวะเนี่ยแม่ง
ペロロンチーノ様が与えてくださったアインズ様よりあのお方の方が優れていたということの。
โอ้
それは本音の部分っぽいな。
โอ้จริงนะพูดอย่างนั้นเนี่ย แอบเจ็บจิ๊ดๆเหมือนกันนะ
お前がどのようなスキルを持とうが、私の魔法の方が上だと知れ。
スキルにも回数制限はあるけど。
マキシマイズマジック
เฮ้ยมานานเริ่มใกล้หมดแล้ววะ
リアリティスラッシュ。
正常投擲槍。
อืม แลกกันไปกันมา อุ้ยไอ้ MP ใกล้หมดแล้วมั้ง
こっちはスキルはほぼ使い尽くしたけど、まだ MP がある。バーミリオンノバ。
オールグレーターサンダー。
โอเค อู้ แม่งไอ้สู้สู้จัด
炎属性の攻撃が効かない。
น่าจะไล่ต้านไฟไว้แล้วป่ะ
確実に弱点である属性をマキシマイズマジック
ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ブリリアントレイディアンス。
トゥルーダーク。
โอ้โหแม่งแลก skill กัน
弱点はそこですね、アインズ様。
ตอนนี้แม่งเหมือนดูกำลังดูแนวเกม turn-based ที่ปล่อย skill กันไปกันมาอยู่ตอนนี้
であるアインズ様にとって神聖属性は致命的な。
โดยปกติคนจะเป็นอย่างนั้นแล้วแหละ
回していてはこれを消すのは絶対に無理だ。
神聖魔法を連続で使用させていただきましたが、アインズ様の方が圧倒的に上。だけど MP はかなり削れたかしら。今から直接攻撃にかからせていただきます。
เริ่มหอบแล้ว <laughs> เริ่มหอบแล้ว
なんて不利な戦いなんだ。
ならば撤退されればよろしいのでは。
非常にわがままなんだよ、シャルティア。
逃げたくないんだ。
โอ้
私はこの瞬間にギルド長としての満足感を得ているんだ。ギルド長の地位にあったが、基本的にやっていたのは実務や調整だ。
อ่า อ๋องานกับประสานงานอะไรเงี้ยเนาะ
ギルドのために戦闘で戦っている。
อ๋อปกติกูอยู่ข้างหลังเฉยๆอะไรเงี้ยเหรอ
男の矜持というやつなんでしょう。
เข้าใจเข้าใจคำว่าหัวหน้าคือแบบมึงไม่จำเป็นจะต้องเก่งสุดอะคือมึงต้องแบบควบคุมคนให้ดีสุดอะไรประมาณเนี้ย
そうなの。再開するとしよう。
眷属召喚。
シャークスサイクロン。
ฮะอะไรนะชาร์กไซโครน <laughs> คืออะไรวะ อู้เต็มเต็มเลยอะ เฮียอะไรวะเนี่ย
ボディ・オブ・イファルジェント・ベリル。
ที่อ๋อที่ไล่มาเมื่อกี้
フォースエクスプロージョン。
อุ้ยเรียบร้อยแล้วมึง
解放。
อุ้ยไว้ติดตามเหรอ
マジックディストラクション。
โอ้
フライ。
เห็นนี้รู้เลยการเคลื่อนที่ของไอ้แม่งโคตรกากเลยอะ
レアリティ スラッシュ。
พอเป็น Magic Caster แล้วเข้าใจเลย
衝撃盾。
เฮ้ยทำไมมันดูเดือดจังวะ อะไรอ่ะ
ついに来たか。シャルティア最大の切り札。
โอ้ไม่ตายของชาวเทียเหรอ
エインヘリアル。
เอ็นเฮเรีย แม่งชื่อเรียกโคตรยาก
範囲魔法で一気にケリをつけて、エインヘリアルはどうするかと。えっ
อุ้ย อ๋อท่านี่เหมือนเป็นการแยกร่างตัวเองไปสู้อย่างนี้เหรอ
きったねえ。いくらフレンドリーファイヤーが有効だからって自分で召喚した眷属を回復に使うかよ。
อ๋อคือแยกตัวเองมาดูดเลือดเหรอโคตรฉลาดเล่นอ่ะ อุ้ยอุ้ยท่านไอ้กู agility โคตรต่ำอ่ะ
Goal of all life is death. Cry of the Banshee。
โอ้ อะไรเป็นนาฬิกาด้านหลังนี่คืออะไรวะ คนที่แม่งดูก็แบบแม่งเหมือนดูเป็นละครหลังข่าวเลย
ここまでだ。
อุ้ยหายเอาหาย เอ้า เพลงตอนจบขึ้น โอ้แต่มันยังไม่จบ
命なき者にすら死を与える力を目にした感想はどう？
眷属たちは全て殺されてしまいました。
<laughs> เอาเดี้ยงหมดเลยเหรอ
様が持たせてくださった蘇生アイテムのおかげで私は助かりましたが、
อ้าว ไม่งเอ้ย
こちらの MP はこれでほとんど。私の HP は満タンですよ。
เสียเปรียบจัดเลยนะพูดอย่างนั้นอะ
ここまで本当によく戦われましたね。
素直に受け入れさせてもらおう。
言い残したことはございますか？
โอ้ยพูดกับเจ้านายอย่างนี้เหรอเนี่ย
私の方が不利だから考えて温存することなく力を使ってくれたことに、お前が慎重に戦えばここまでうまくことを進めることはできなかった。
โอ้เอาแล้วมีแผน ชาวเทียประมาทไปหน่อยวะ ถ้าไอ้พูดอย่างนั้นอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะซึ่งก็ถือว่าเป็นตอนที่เดือด เดือดอีกตอนหนึ่งเลยเดือดที่สุดแล้วมั้งตั้งแต่ดูมา คือมันไม่ได้แบบเป็นการฉากต่อสู้ที่แบบมันหวือหวามากนะเว้ยเอาตรงๆนะ แต่มันแบบโอ้สนุกอยู่นะดูไปดูมาไม่เพลินดีเหมือนกันนะตอนที่มันสู้กันอะลุ้นดีอยู่ คือไอ เอาตรงๆเคยดูหลายเรื่องจะเป็นการปะทะกันแบบแม่งหมัดอะหมัดกับหมัดชนกันนะเข้าใจปะ คือกูใส่หมัดมึงใส่หมัดแลกหมัดกันปล่อยพลัง ที่เห็นจะเป็นแบบแม่งเคลือบพลังอะใส่กันอะคือแบบกูปล่อยหมัดไฟใส่มึงมึงปล่อยหมัดสายฟ้าใส่กูอะไรเงี้ยยกตัวอย่างให้เห็นเนาะเหมือน Black Clover อะไรเงี้ยที่เราดูอะ ตอนส่วนใหญ่ผมจะเห็นการต่อสู้เป็นแนวนั้นคือแบบแม่งเอาพลังปล่อยพลังอาวุธเจออาวุธอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอเวทเจอเวทเท่าไหร่อะ อันนี้เพิ่งเคยเจอเวทกับไอ้ skill อะไรเงี้ยมาประชนกันจริงๆจังๆอะ น่าจะเป็นเด็กเรื่องที่เคยเห็นที่เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ skill คือพวกมึง skill จริงๆใส่กันเลยอะไม่มีอย่างอื่นมาเจือปนเลย ไอ้ก็ใส่ skill พลังเวทอะไรไปหมดชาวเทียก็ใส่ skill เทคนิคทักษะ MP ตัวเองอะไรก็ใส่ไปหมดอะไรเงี้ยเนาะ คือก็สู้กันดีมันเหมือนอยู่ในเกมแน่ๆเนี่ยรู้สึก feel นี่คือในเกมเนี่ยที่ภาพ อันนี้นะดูนะคือแบบ ไอ้แม่ง buff รอเลยแม่ง30กว่า buff อย่างมั่ง20 30กว่า buff มั่ง buff ไป buff มาโอ้โหไอสัตว์แม่ง buff เยอะใช่ไหม แล้วก็แม่งสู้กับชาวเทียชาวเทียแม่งโคตรเก่ง ถึงว่าแล้วทำไมถึงไม่ให้ไอ้ที่ต่อกรได้ ถ้าเอาคนอื่นมาหนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าจะรอดปะเจออย่างเงี้ยดู อะไรบ้างไม่รู้ร่างชุดเกราะแดงชุดเกราะแดงอาวุธสามารถดูดเลือดได้มี skill อันนู้นอันนี้มี skill คืนชีพอีกอะไรอย่างงี้โอ้ ยุ่งยากจัดมี skill อัญเชิญร่างแยกด้วย ใช่ไหมมันยุ่งยากมากเลยจากที่ดูเมื่อกี้สู้ด้วยโคตรยากอ่ะ ไอ้ก็เตรียมตัวมาดีนะเตรียมตัวมาดียังแบบ ยังเสียเปรียบนะแต่ไอ้ก็บอกว่า ถ้าจะระวังกว่านี้ก็คงจะไม่ติดกับข้าหรอกอะไรอย่างงี้แสดงว่าไอ้แม่ง มีแผนอีกแผนมารับมือ ซึ่งตอนหน้าก็น่าสนุกมาก โอเค โอ้คลิปนี้คงจะมีประมาณเนี่ยเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสำหรับที่ขอตัวลาไปครับบ๊ายบาย